สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะอ่ะสัปดาห์นี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเราเรียนกันในหน่วยเรื่องอะไรเอ่ยหน่วยเวลาใช่ไหมคะเมื่อมีเรื่องเวลาก็จะต้องมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องคะมีนาฬิกาใช่ไหมคะอ่ะนาฬิกาใช้บอกเวลาแล้วนาฬิกา จะบอกชั่วโมงในแต่ละวันผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วนะคะในหนึ่งในหนึ่งวันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกี่ชั่วโมงเด็กๆรู้ไหมคะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะอ่าเวลาส่วนประกอบของนาฬิกาก็ได้เรียนไปแล้วอ่ะส่วนประกอบของนาฬิกามีอะไรบ้างคะเด็กๆไหนใครตอบครูโบได้นาฬิกาจะมีหลายแบบนะอ่ะหนึ่งเป็นนาฬิกาแบบ แขวนผนังติดบ้านที่เป็นวงกลมใช่ไหมคะที่มีตัวเลขแล้วก็มีเข็มอันนั้นนาฬิกาติดบ้านนะคะแล้วแบบที่สองอาจจะเป็นนาฬิกาแบบอะไรคะแบบเหมือนของครูโบแบบนี้แบบนาฬิกาข้อมือที่เป็นดิจิตอลไม่มีเข็มหรือแบบที่สามนะคะก็จะเป็นนาฬิกาแบบไหนเอ่ย แบบไหนคะแบบตั้ง โต๊ะนะคะอ่ะนาฬิกาแต่ละแบบมีหลายรูปแบบมากเดี๋ยวนี้นะคะอ่ะแล้วส่วนประกอบของนาฬิกา ในหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยจะเป็นวงกลมใช่ไหมคะอ่ะนึกภาพออกไหมจะเป็นวงกลมแบบนี้แล้วจะมีตัวเลขทั้งหมดสิบสองตัวตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสองในตัวเลขนั้นก็จะมีส่วนประกอบของนาฬิกาก็จะมีทั้งเข็มสั้นและก็ก็เข็มยาวใช่ไหมคะเข็มสั้นเนี่ยเด็กๆรู้ไหมใช้บอกอะไร เข็มสั้นจะใช้บอกชั่วโมงนะคะส่วนเข็มยาวจะใช้บอกนาทีในนาฬิกาหนึ่งเรือนจะมีเข็มสองเข็มก็คือเข็มสั้นและเข็มยาวใช้บอกเวลานะคะในหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเด็กๆคะอ่าแล้วทีนี้จะมีทั้งกลางวันและกลางคืนเราเรียนเรื่องนาฬิกากันแล้วเมื่อวานเราก็เรียนเรื่องกิจวัตรประจำวันวันนี้เราก็จะมาเรียนว่าในแต่ละวันทั้งกลางวันและกลางคืนเราทำกิจวัตรประจำวันอะไรกันบ้างพร้อมไหมคะถ้าพร้อมไปชมกันเลยค่ะ
คืน เมื่อครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างและประโยชน์ของกลางวันกลางคืนไปแล้วนั้น ในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่เราจะทำในเวลากลางวันกันค่ะ เอ๊ะ แล้วในเวลากลางวันเนี่ย เด็กๆทราบไหมคะ ว่าเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ว้าว มีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะ ที่เราทำกันในตอนกลางวัน โอ้ กิจกรรมแรกนะคะ ตื่นนอนในตอนเช้า เอ๊ะ เด็กๆคนไหนเนี่ย ตื่นนอนกันตั้งแต่เช้าบ้างคะเนี่ย ยกมือให้คุณครูดูหน่อยสิคะ โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เก่งมากๆเลยค่ะ กิจกรรมต่อไป กิจกรรมอะไรนะ หลังจากที่ตื่นนอนกันมาแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้อง อาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน ชำระร่างกายให้สะอาด ใช่แล้วค่ะ พร้อมที่จะไป รับประทานอาหารในมื้อเช้าเนี่ยนะคะ จะเป็นอาหารเนี่ยสำคัญมากๆเลย เด็กๆทุกคนน่ะต้องทานอาหารด้วยนะคะ กิจกรรมต่อไป ว้าว เด็กๆ ก็ต้องไปไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ไปโรงเรียน เอ๊ะ แล้วเด็กๆคนไหนเนี่ย ไปโรงเรียนกันอย่างไรบ้างคะ โอ้ คุณพ่อคุณแม่ไปส่ง ไปรถ อ๋อ ไปรถตู้ หรือว่า ไปรถโดยสารประจำทาง อืม เก่งมากๆเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปเมื่อถึงโรงเรียนแล้ว เด็กๆ ก็จะได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน กันที่สนามเลยใช่ไหมคะ ได้เล่นกับเพื่อนๆเยอะแยะเลย กิจกรรมต่อไป เมื่อถึงเวลาที่เล่นสนามเสร็จแล้ว เด็กๆ ก็ต้องเข้าไปเรียนรู้กิจกรรมต่างๆ เรียนรู้ความรู้เรียนหนังสือ หรือทำกิจกรรมอะไรเยอะแยะที่คุณครูเตรียมไว้ให้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ต่อไป กิจกรรมในเวลากลางคืน เราจะทำอะไรกันบ้างคะ เด็กๆทราบกันไหมเอ่ย เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆ ลองดูนะคะ เด็กๆ ช่วยกันบอกคุณครูหน่อยนะ กิจกรรมแรก เมื่อเราเรียนรู้หรือทำกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนเสร็จแล้ว เราก็ต้อง กลับจากโรงเรียนเพื่อที่จะ เดินทาง ไปที่บ้านใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆคนไหนเนี่ยกลับจากโรงเรียนยังไงกันบ้างเอ่ย มีผู้ปกครองมารับ อ๋อ กับรถรับส่ง เยี่ยมเลยค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูตอบแบบนี้เก่งกันทุกคนเลย กิจกรรมต่อไป เมื่อถึงบ้านแล้ว เด็กๆก็ควรที่จะล้างมือล้างหน้า แล้วก็ชำระล้างร่างกายให้สะอาดนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไปโรงเรียนเนี่ยเราไปหยิบจับสิ่งของแล้วก็เจอฝุ่นต่างๆมากมาย กลับมาถึงแล้วก็ควรจะล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะไปหยิบหรือทำกิจกรรมอย่างอื่นนะ กิจกรรมต่อไป เมื่อมาถึง ล้างไม้ล้างมือเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องรีบกลับมาทำการบ้านหรือทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนมาในวันนี้ ทำให้เด็กๆสามารถจดจำสิ่งต่างๆที่คุณครูได้สอน ด้วยนะคะ และก็กิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมรับประทานอาหารมื้อเย็น เด็กๆทานอะไรกันบ้างคะในมื้อเย็นเนี่ย อ๋อ บางคนบอกว่า ทานข้าวผัด ทานก๋วยเตี๋ยว บางคนบอกมีทานนมด้วยนะคะเนี่ย อือหือ ทานเยอะๆนะคะ เด็กๆจะได้โตไวๆ แล้วต่อไปเมื่อรับประทานอาหารเย็นเสร็จ เด็กๆก็ต้องอาบน้ำชำระร่างกาย ล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาด พร้อมที่จะเตรียมตัวไปทำอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อเราอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จแล้ว เราก็จะเตรียมตัวที่จะนอนหลับพักผ่อนกันในเวลาตอนกลางคืน เย้ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไป เราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่าในเวลากลางวันเนี่ยเด็กๆทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง มีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆช่วยบอกคุณครูหน่อยได้ไหมเอ่ย อ๋อ ตื่นนอนในตอนเช้า แปรงฟัน รับประทานอาหารเช้า ไปโรงเรียน ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ เก่งมากเลยค่ะ แล้วเวลากลางคืนล่ะคะ เราทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง อ่า เดินทาง กลับจากโรงเรียน เมื่อมาถึงก็ ชำระล้างล้างไม้ล้างมือให้สะอาด และทบทวนบทเรียน รับประทานอาหารมื้อเย็น แล้วก็นอนหลับพักผ่อนในตอนกลางคืน เยี่ยมมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองกันหน่อยนะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ทีนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่าง กิจกรรมที่ทำในเวลากลางวันกลางคืน ก่อนที่เราจะจบบทเรียนนี้ คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นกันด้วย เป็นเกมจับคู่ภาพเหมือน ก่อนอื่นคุณครูจะให้เด็กๆสังเกต และจำภาพแต่ละภาพไว้นะคะ ภาพแรกดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ภาพเวลากลางวันกับกลางคืน เด็กๆจำไว้ด้วยนะคะ ว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยที่เหมือนกันอยู่กันตรงไหน คุณครูจะปิดแล้วนะคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยค่ะ เอ๊ะภาพนี้เหมือนกับภาพไหนคะเด็กๆช่วยคุณครูหน่อย ว้าว เหมือนกันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพต่อไป โอ้ภาพดวงจันทร์อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ โอ้ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปภาพกลางวันกลางคืน อยู่ตรงไหนนะ อุ๊ตรงนี้ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เราปิดแล้วลองเปิดใหม่นะคะ อือเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ภาพสุดท้าย อยู่ตรงไหนคะ อ่าปรบมือให้ตัวเองกันหน่อยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ลองเล่นดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ